ครับ อยู่กับช่องป๋าชิตคนมักรถครับผม <coughs> มื้อนี้มาเบิ่งอีกหนึ่งทีมงานครับ ค่ำกะบ่เกี่ยวครับ ตะเว็นตกดินกะบ่ย้านครับ เปิดไฟเฮ็ดเลยครับนี่ แมคโครมาร์คทีครับ โกเบโก้ 120 มาร์คทีครับ แล่นปากบ่อครับ แล่นปากบ่อ บ่ได้เกี่ยวกับว่ามืดหรือค่ำ เปิดไฟทำก็ได้ครับ นี่ ของแท้ บ่ได้เกี่ยวว่ามืดหรือค่ำครับ ทีมงานนี่สู้ งานปากบ่อครับ ถมสระด้วยครับ SK 120 รุ่น 3 ครับ รุ่นยอดนิยมเลยครับนี่ เปิดไฟเฮ็ดเลยครับ สู้บ่สู้เบิ่ง เบิ่งนี่ ถมสระ มืดครับ เริ่มมืดแล้ว เริ่มมืดแล้วครับนี่ บ่ถอยครับ สู้บ่ถอยครับ เริ่มมืดแล้ว เบิ่ง ตักแบบ ตะเว็นกะบ่ทันได้ค่ำดี กำลังพอซุ่มลาว นี่ เปิดไฟเฮ็ดเลยครับ บ่ได้เกี่ยวว่ามืดหรือค่ำ ขอให้มีงานครับ ทีมงานนี่ เอิ้นใช้บริการได้ครับ ขอให้มีงานบ้านไม่กลับก็ได้ เพิ่นว่า นี่ครับ ถมสระ เบิ่งพุ้นครับ ถมออกไป สระอยู่ใกล้ถนนใหญ่ นี่ครับ สระบักอย่างลึก เปิดไฟเฮ็ดแล้วครับนี่ บ่ได้ไปแล่นเข้าในบ้าน บ่ได้ไปแล่นผ่านบ้านครับ เฮ็ดได้ครับ เฮ็ดได้ครับ งานปากบ่อแล่นในนาครับ ขอให้มีงานครับ ทีมงานนี่บ่เคยย้าน <laughs> สุกดาก <laughs> สุกดากออกไป เกะกะ จอดใกล้แมคโคร นี่ครับ ชีวิตรถดั้ม ชีวิตรถแมคโครครับ ค่ำก็ต้องเฮ็ดครับ ยามมีงานก็ต้องฟ้าวเฮ็ดครับ ยามบ่มีงานก็ยากครับ นี่ ค่ำก็ต้องเฮ็ด ขอให้มีงาน ชีวิตรถแมคโคร รถดั้มครับ มันมีโอกาสเฮ็ดได้คือแล่นอยู่ในนาครับ บ่ได้ไปแล่นผ่านหมู่บ้านครับ เฮ็ดได้ครับ บ่ต้องรอว่า 5 โมงเลิก 6 โมงเลิกครับ ขอให้มีงาน มื้อเช้าว่ากันใหม่ ชีวิตรถดั้มครับ ชีวิตรถแมคโครครับ บ่แม่นง่ายเด้อครับ การหางาน นี่เปิดไฟแล้ว สว่างไสวครับ มาแล้ว ได้น้อยเดียวจนดินเหมิดบ่ ดินเหมิดครับ ดินเหมิด มื้อนี้ก็แวะมาเห็นครับ กะถ่ายให้เบิ่งครับ ชีวิตรถดั้ม ค่ำมืดก็ต้องเฮ็ดครับ ว่าถ้าเขาสั่ง นี่รถแมคโครครับ สู้ครับ ชีวิตต้องสู้ น่าจะจอดแล้ว ดินหมด มื้ออื่นน่ะย้ายบ่อใหม่ครับ ถมสระครับ ถมสระพุ้น เบิ่ง บ่เต็มง่ายหรอกครับ 500 เที่ยวเต็มบ่ สระบ่แม่นน้อยครับ นี่ครับ จอดแล้ว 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 นี่รถดั้ม รถดั้มก็เที่ยวสุดท้ายแล้วครับ ดินมันหมด มื้ออื่นต้องย้ายบ่อใหม่ ย้ายหม่องลอกดินใหม่ครับ มาถมสระคือเก่า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับ ช่องป๋าชิตคนมักรถครับ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ